ครับวันนี้มาพบกันใน เช้าวันอาทิตย์ที่ 5ขออภัยนะครับวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของ สภาพอากาศประเทศไทยเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ภาคเหนือกับภาคอีสานเริ่มที่จะอ่วมนะครับอ่วมหนักฝนตกหนักต่อเนื่องมา หลายวันนะครับ มาประมาณ 4-5 วันแล้วตกสลับหยุดสลับตกหนักสลับเบานะครับโดยเฉพาะโซนเดิมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ในส่วนของข้อมูลนะครับ ถ้าดูจากสภาพอากาศวันนี้ ประเทศไทยนะครับจะถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคใต้ก็อาจจะไม่มีเมฆนะภาคใต้ฝนตกหนักตรง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ถ้าเช็คสภาพอากาศตอนเช้าเนี่ยครับก็คือเมฆปกคลุมเยอะในขณะเดียวกันหลายพื้นที่ ก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมก็คือตกสลับหยุดสลับเบาสลับหนักนะครับ ในโซนแถวภาคเหนือนี่นะครับภาคเหนือจุดเดิมนะครับบริเวณเดิมใกล้เคียงเดิมแล้วก็ภาคอีสานครับจุดเดิมบริเวณเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนพื้นที่ที่ฝนยังตกต่อเนื่องก็คือนี่นะครับ โซน แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนอำเภอเดิมๆด้วยนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ตากนะครับ แล้วก็เชียงราย พะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ ลำพูนลำปางพิษณุโลกนะครับ สุโขทัยนะครับที่กำแพงเพชรนะครับที่ฝนกำลังตกแล้วก็ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับก็ เฝ้าระวังนะครับในส่วนของพื้นที่เหล่านี้นะครับ ส่วนในส่วนของภาคกลางแล้วก็ทางด้านอีสานตอนกลางลงมาเนี่ยฝนยังน้อยอยู่นะครับ แต่ที่อ่วมหนักก็คือแถวอีสานเหนือนะครับอีสานเหนือกับอีสานตะวันออกนะครับที่ พบว่ามีกลุ่มฝนยังตกหนักต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ ถ้าเช็คเวลานี้ก็จะมี หนองบัวลำพูมีเลยบางส่วนมีหนองบัวลำพู อุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ สกลนครนครพนมบึงกาฬนะครับหนองคายหนองคายหนักนะครับโดยเฉพาะหนองคายกับบึงกาฬกับ นครพนมนี่หนักนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มเลื่อนลงมาถึงข้างล่างมากขึ้นก็คือถึงขอนแก่นตอนบนนะครับขอนแก่นบางส่วนนะครับที่ฝนกำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของลักษณะฝนที่ตกต่อเนื่องมาจะเรียกว่าหลายวันหลายคืนแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับตั้งแต่วันที่1มาก็ยังไม่หยุดเลยนะครับตก หนักสลับหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของ ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับที่รอบนี้ฝนตกหนักเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเมื่อเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะตกหนักต่อเนื่องอีกนะครับในส่วนของ ภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับ ก็เป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับยังเสี่ยงฝนตกหนักอยู่นะครับฝนยังตกหนักต่อเนื่องได้อีกนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเหล่านี้นะครับ ภาคเหนือก็มีจังหวัดตากนะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายพะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับฝนยังตกหนักต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมที่น่าเป็นห่วงก็คือ ฝนตกมานานหลายวันแล้วแล้วก็ไม่หยุดนะครับยังไม่เคยเห็นแสงแดดมา 4-5 วันแล้วนะครับโซนนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเลยนะครับหนองบัวลำพูก็ไม่เว้นนะครับต่อให้หนองบัวลำพูด้วยครับมีเลยมีหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนะครับนี่คือกลุ่มจังหวัดที่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม4จังหวัดนี้นะครับ ต้องเรียกว่า ไม่เห็นแดดมาหลายวันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับณเวลานี้ก็ยังตกสลับหยุดต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับภาคเหนือโซนนี้ ก็เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยตรงนี้นะครับนี่คือข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ถ้าไปเช็คข้อมูลพยากรณ์ประจำวันวันนี้ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ ภาคเหนือกับภาคอีสานในฝนยังหนักนะครับ 60% ของพื้นที่นะครับ ยังตกต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ ภาคเหนือก็เน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากและเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองทั้งหมดนะครับวันนี้เฝ้าระวังนะครับ ยังคงตกหนักต่อเนื่องนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับ 60% ของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูมุกดาหารยโสธรและอำนาจเจริญนะครับ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับเน้นกาญจนบุรีอุทัยธานี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับก็เฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเริ่มลดนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับเน้นระนองพังงาตรังและสตูลนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับภาพรวมฝนยังไปกระจุกเน้นอยู่เหนือกับอีสานนะครับซึ่งถ้าดูในส่วนของเรดาร์ตรวจอากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาในเช้านี้นะครับก็จะเห็นว่านี่นะครับภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับอำเภอฝางเชียงใหม่ แม่อายนะครับโซนนี้นะฝนตกหนักอยู่นะครับฝนยังตกต่อเนื่องนะครับเชียงใหม่นะครับแล้วก็ เชียงรายบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่สรวย อำเภอเมืองนะครับพญาเมงรายอำเภอเทิงขุนตาลเวียงแก่น เวียงเชียงรุ้งนะครับก็ตกต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มจะมาตก เติมมาเรื่อยๆนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ก็เฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ พะเยานะครับจังหวัดพะเยาเรียกว่าเกือบทั้งจังหวัดนะครับรอบนี้ที่ฝนกำลังกระจายอยู่นี่นะครับแม่ใจ อำเภอเมือง ภูกามยาว ดอกคำใต้อำเภอจุนอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนเนี่ยครับโซนนี้เชียงคำ ภูซางนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องก็เฝ้าระวังนะครับ ฝนยังตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำปางก็อำเภองาวเกือบทั้งอำเภอนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับแล้วก็อำเภอเมืองปานนะครับ แล้วก็แถวแม่ทะนะครับแถวสบปราบนะฝนกำลังตกนะครับลี้ลำพูนนะครับ ศรีสัชนาลัยสุโขทัย วังชิ้นแพร่นะครับรองแพร่ อำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับฝนกำลังตกนะครับ แล้วก็มีตรอนบางส่วนนะครับ นี่คือภาคเหนือนะครับที่ฝนกำลังตกอยู่นะเวลาช่วงเช้านี้นะครับส่วนอีสานนี่ต้องพูดถึงนะครับจุดเดิมนะครับอ่วมนะครับ โซนนี้นะครับ นอกจากอีสานแล้วก็มีภาคเหนือที่ติดกับอีสานแถวหล่มเก่าของเพชรบูรณ์นะครับแถวหล่มสัก เขาค้ออำเภอเมืองอำเภอวังโป่งอำเภอชนแดน ฝนกำลังตกนะครับแล้วก็คอนสารชัยภูมิหนองบัวแดง น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ สีขอนแก่นก็มีสีชมพูเวียงเก่าภูเวียงหนองเรือชุมแพนี่ครับฝนกำลังตกนะภูผาม่าน น้ำพองอุบลรัตน์ เขาสวนกวาง ฝนกำลังตกนะครับกระนวนนะครับนี่คือกลุ่มฝนกำลังตกนะครับแล้วก็จังหวัดเลยก็มีด่านซ้ายมีนาแห้ว ภูเรือท่าลี่เมืองเชียงคานปากชมนาด้วงเอราวัณ ภูหลวง ภูกระดึงนะครับต่อเนื่องมาถึง หนองบัวลำพูบางส่วนนะครับศรีบุญเรือง สุวรรณคูหานี่ครับฝนกำลังตกนะครับ แล้วก็อุดรก็มีแถวนายูง น้ำโสม บ้านผือนะครับแล้วก็อำเภอเมืองบางส่วนนะครับฝนกำลังตก ส่วนหนองคายนี่อ่วมมาหลายวันแล้วนะครับมีสังคมมีสีเชียงใหม่มีโพตากมีท่าบ่อ อำเภอเมืองอำเภอโพนพิสัยนะครับ รัตนวาปี เฝ้าไร่โซ่พิสัยนะครับ ปากคาด ส่วนบึงกาฬนี่ก็อ่วมทั้งจังหวัดมาหลายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอโซ่พิสัย พรเจริญศรีวิไลเซกา บึงโขงหลงนะครับ บุงคล้านะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันนะครับ เฝ้าระวังด่วนนะครับ สกลนครมีบ้านม่วง คำตะกร้า วานรนิวาสอากาศอำนวย พรรณานิคม วาริชภูมิ กุดบาก ภูพาน เต่างอย อำเภอเมืองนะครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณ โพนนาแก้ว กุสุมาน พังโคนพวกนี้ก็คือฝนตกสว่างแดนดินนะครับ เกือบทั้งจังหวัดนะครับ สกลนครในรอบเช้านี้ เช่นเดียวกับนครพนมนะครับ ก็เกือบทั้งจังหวัดเช่นกันนะครับ นาทม บ้านแพง ศรีสงคราม นาว่านะครับ โพนสวรรค์ ท่าอุเทน อำเภอเมืองนครพนมนะครับ ปลาบาก วังยาง นาแกนะครับ ฝนถล่มหนักมาหลายรอบนะครับ กลุ่มอำเภอนี้แล้วก็ลงมาถึงดงหลวงมุกดาหารนะครับ รอยต่อระหว่าง มุกดาหารกับสกลกับนครพนมนะครับ ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ ยังตกต่อเนื่องนะครับ ตกหนักตกต่อเนื่อง ก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของท่านที่อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่หลายพื้นที่ฝนโปรยลงมา แต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยัง คงมีฝนน้อยอยู่นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ